เรียกทำไมกัน อยู่กันกี่ตัวตรงเนี้ย สองตัว เรียกแม่ทำไม เรียกแล้วค่ะ เรียกแล้วค่ะลุง ห้องนอน หนาวไหมล่ะ แม่บอกแล้วว่าอากาศมันเย็น ใส่เสื้อไว้ก่อน ใส่เสื้อไว้ก่อนลูก ฮะ เดี๋ยวแม่ดูข้าวก่อน <laughs> ใครนี่ใคร นี่ใคร เมฆหรือหมอก น่าจะเป็นเมฆ น่าจะเป็นหมอก เพราะว่าหมอกจะติดกับลุง มาก แม่อ้อมก็ถ่ายไม่เห็นเลย ห้องนอนค่ะ ห้องนอน ห้องนอนค่ะ ห้องนอน ห้องเล่น <laughs> แม่ดูสิ ลุง อืม มันเป็นยังไงอาหารการกินเนี่ย หืม หาหมอก มันเป็นยังไงอาหารการกินเนี่ย ไม่ต้องออกมาเลย หืม เนี่ย หืม หนาวสิ หนาวหนาวหนาว <laughs> หนาวสิ ลงมาแล้วค่ะ คุณนายลุงลงมาแล้วค่ะ ตามติดๆค่ะ อ๋อ จะกินอาหารเปียกร้องกัน เพราะว่าจะกินอาหารเปียก ถ้าได้ยินเสียงแม่อ้อม เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ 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 <laughs> เผลอไม่ได้ค่ะ เผลอไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ย ทำไมลูก ฮะ เมฆ เมฆ อ้อผ้าปิดไว้ให้ แต่เมื่อคืน เพราะว่าข้างนี้ลมมันจะแรง สนามรบค่ะ บ้านเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเป็นสนามรบ อืม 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 เล่น เล่นกัน อากาศเย็น เมฆ เมฆ ทำไมไม่ลงไปกับเขาแล้วลูก เมฆเนี่ยเป็นแมวที่ชอบปลีกวิเวก อาหารเช้าค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ร้องโวยวายอะไรกัน ลุงจะผอม <laughs> เมฆกับหมอกตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย หมอกอะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย ไม่ใช่สิ เมฆที่เนี่ย เนี่ยเมฆตัวใหญ่ ตอนแรกเมฆตัวนิดเดียวเองนะ กินกันหนุบหนับหนุบหนับค่ะ อาหารเช้ ห้องนอนก็เนี่ย วันเมื่อคืนไม่รื้อผ้านะ ปกติจะรื้อผ้ากัน แต่เมื่อคืนไม่รื้อห้อง คงจะหนาวอะ่ะ ปกตินี่ผ้านี่แบบว่าจะรื้อออก อันนี้ไม่รื้อออกกันค่ะ วางไว้เรียบร้อย หนาวไง ถ้าไม่หนาวก็ นั่นแหละ ของเล่นมีก็ไม่เล่นกันนะ อืม เนี่ยของเล่นอยู่ข้างบนนะ ไม่เล่นไม่สนใจปลาแม่อ้อมเลยแม่อ้อมสาซื้อตัวมาตัวละเก้าสิบบาท <laughs> ไม่เล่นเลยอ่ะ เออ เอากับ สามตัวนี้เลยสามแสบ ห้องนอนสวยค่ะแม่อ้อมชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาไม่งอแงไม่อะไรกัน น่ารักมากเลย เดี๋ยว ก้มหน้าก้มตากินกันใหญ่เลย <laughs> อากาศมันเย็นแม่อ้อมเปิดแค่ด้านหน้าพอด้านข้างไม่เปิด ไม่ให้ลมเข้า เนี่ยไม่ลงมาอึเลยปกติจะอึก็เยอะด้วยนะก็ไม่อึกันนะ <laughs> แล้วอาหารเม็ดแม่อ้อมก็ผสมเมื่อคืนนี้ กินกันนวลเนียเลยค่ะ นวลเนียเดี๋ยวแม่อ้อมไปเอาน้ำให้บรรดาเด็กๆก่อน แม่อ้อมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เลยตั้งหลายคลิปแล้วเพราะว่ามันมันมันยุ่งมากแม่อ้อมได้แต่ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะแต่แม่อ้อมมีความสุขมาก กับกรงหลังเนี้ยคือมัน คือไม่รู้จะพูดยังไงดีอะขอบคุณทั้งท่านผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ช่วยกันแบบว่า เออ สมทบทุนแล้วก็ให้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 ทุกเจ้าสามหน่วยหน่วยเนี้ยได้อยู่ที่แบบสบายและที่ที่ที่เขาชอบอย่างเงี้ย คือมันมันมันเป็นความสุขมากๆเลยที่เห็นเขาได้อยู่แบบบ้านสวยๆแล้วก็แบบว่าได้อยู่กันแบบไม่ไม่ไม่งองแงไม่ดื้อไม่อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วเขามีความสุขกับการที่เขาได้อยู่ที่กว้างๆไงคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่แต่ถ้าเขาโตขึ้นพฤติกรรมเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปอาจจะแบบว่าไม่ได้ซุกซนอะไรมากมายอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้เขาจะแบบเนี้ยเนี่ยดูสิคะเขาโดดกันมีความสุขมาก คือได้มีที่เล่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ข้างล่างนะ แม่อ้อมขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะหรือเอ่อ แบบให้กำลังใจแม่อ้อมอะไรอย่างเงี้ยแม่อ้อมแบบมีความสุขมากอะค่ะที่เขาได้อยู่บ้านหลังเนี้ย แล้วพวกเขาก็ดูแบบเออสบายสบายด้วยอะแม่อ้อมชอบมากเลย ถ้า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 หลายๆท่านได้เห็นของจริงเนี่ยจะรู้ว่ามันมันมัน คือกว้างแล้วก็สวยแล้วแม่อ้อมแค่เพิ่มคือจริงๆขนาดของมันนะแค่จริงๆเดิมเลยของมันนะคะแค่หกสิบห้าเซน แต่แม่อ้อมเพิ่มความกว้างให้เป็นแปดสิบห้าเซนเพราะว่าหกสิบห้าเซนมันจะแคบไปแต่ว่าความยาวของเขาเมตรยี่สิบแล้วก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนแม่อ้อมไม่ได้เพิ่มความสูงก็คือ เพิ่มแค่ด้านความกว้างให้เป็นแปดสิบห้าเซน นะคะ แล้วก็ สีก็โอเคถูกใจ <laughs> ตอนแรกแม่อ้อมคิดว่าสีมันจะเข้มไงคะไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นสีนี้ อืม หาเรื่องซนเนี่ยแต่แม่อ้อมไปเก็บอึพี่ฝนก่อนค่ะ สาวรุ้งเนี่ยโดนเดินขึ้นมาแล้วค่ะชั้นบนนะคะนี่แม่อ้อมไม่ได้เอามุ้งลวดด้านข้างออกเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นก็เลยเปิดแค่ด้านนี้ด้านเดียว เดี๋ยวเขาจะมาล้างแอร์แม่อ้อมต้องล็อกกุญแจ เอากุญแจมาคล้องไว้ เพราะว่าเกิดเขาเปิดประตูแล้วเกิดคือคนที่เข้ามาล้างแอร์เนี่ยเขาเลี้ยงแมวแล้วเขาชอบแมวแล้วแม่อ้อมก็จริงๆก็คือไม่ค่อยอยากให้ใครจับแมวตัวเอง <laughs> กลัวค่ะเราก็ไม่รู้นะเออฮะกลัวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมากๆก็เดี๋ยว ให้อาหารเขาครบถ้วนแล้วแม่อ้อมก็จะล็อกกุญแจ เพราะว่าเดี๋ยวคือเผื่อเขาเดินมาดูเขาจะได้ไม่มาเปิดอุ้มอืม กลัวคนเปิดอุ้มลูกตัวเองนะห่วงนะ